เดี๋ยวดูเดี๋ยวเรามาดูไฟท้ายนะครับ ตัวนี้ไฟท้าย Toyota Commuter นะครับรถตู้นะครับ ตัวนี้ก็มาเดิมๆนะครับ จากญี่ปุ่นนะครับ สภาพโดยรวมก็สวยนะครับ ไม่มีแตกนะครับ เดี๋ยวลองดู ภาพนี้กัน จะให้ดูนะครับ ให้ดูเป็นวิดีโอนะครับ พยายามให้สะท้อนแสงบ้างนะครับ ให้ดูนะครับ นี้เดิมๆนะครับ มาจากญี่ปุ่นนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ เขี้ยวขั้วก็อยู่ เดิมๆนะครับ นี่นะครับ Toyota Japan นะครับ สภาพสวยนะครับ โดยรวมสวยนะครับ ใครหาก็จัดได้นะครับ เดี๋ยวดูอีกข้างหนึ่งนะครับ ไม่แตไม่มีแตกนะครับ ไม่มีแตกเดิมๆนะครับ ขั้วเคอร์นะครับ นะครับ นะครับ Toyota Japan นะครับเดิมๆสวยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ